อยู่ได้ถูกปะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ยเยอะไป เหมือน
ไปตรงนั้น
เจมต่อตายกดกระโดดชุบ เป็นปีแน่ๆ โอ้โห เขาไปทำไมเขาหันไปทำไมด้านหลัง
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
โอ้ โอ้ ไม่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 นะไม่ไม่ไม่ด้านหลังเราไม่แปลกๆ
Convocou, talvez senta o popô. O mano te
ด้านหลังเราไม่แปลกๆนะคุณดูว่าไง โอ้ไม่
ได้ปืนแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้โหปืนโอ้ ปืนดี มาดิมามามา ปืนดีแต่ก็ แล้วแต่คนเล่นนะ ปืนนี้มันหนักหน่วงอะไรไม่รู้ ผมจะตายปะเนี่ย มาดิ ไม่มี skin ปืนแต่ก็อย่าห้าวแล้วกัน มาถึงเราอะอย่าห้าวแล้วกัน อุ๊ยเหรียญ เอาว่ะ มันจะมีเกาะกับเหรียญนะตอนนี้ เราต้องหาคนไปก่อนนะครับมันไม่มีคนเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นปืนซาลิงแล้วกันตานี้ มันก็ต้องเป็นสลิงมันต้องเป็นปืนสลิงอยู่แล้วเพราะว่านี่โหมดทะเลทราย เล่นยากแน่นอน 100% เราเปิดตาแล้วเราเปิดอ่ะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
แนะนำไม่เล่นฟาร์มาเล่น ฟาร์มาโอเค ผมจะเล่นฟาร์มานะเกมนี้ เพราะว่าไม่มี skin เอ้ยไม่ใช่ดิถ้าเราไม่มี skin แนะนำให้เล่นฟาร์มาก็ฟาร์มากับทูก่อนน่าจะได้อยู่ สวย ทำไมอ่อนไหวทำไมอ่อนไหวได้ขนาดนี้วะเพื่อนเอ้ย หมายถึงฝั่งตรงข้ามอ่ะโอ้โห แบ่งคิวให้กันหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห โหเล่นยากเล่นยาก โอเค โอเคของแต่งเราได้ของแต่งเราได้ตอนนี้ก็ไม่มีตัวให้เรายิงเลยนะครับตอนนี้แบบไม่มีให้ยิงเลย เพราะเพื่อนเรายิงไปแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อุ้ยมันไม่มีใครเลย มันไม่มีคนเลยเหรอ ถามจริง ถามจริงไม่มีคนเลยจริงดิ เกินไปเกินไป
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
นั่นไงเราต้องเปิดตาล้าตาล้า ไม่งั้นคนมันก็จะไม่งั้นเราก็จะหาคนไม่เจอ เราต้องเปิดตา
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไปเลยเราไปเลยตรงนั้นไปเลยเราไปเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
เราไปเลยตรงนั้นนะ บอกเลยชิวๆ คิงแน่หมดเลย โอ้ เหมือนเราโดนยิงนิดหน่อย มันจะมีตัวมา อึ๊บ เจอแล้วเจอแล้ว เอาว้าได้คิวหนึ่งได้คิวหนึ่ง เกมนี้มันเริ่มแปลกๆกันไป เกมนี้มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ เกมนี้มันเริ่มแปลกๆแล้วนะประเด็น เดี๋ยวแล้วตีคนมันไปไหนหมด โอเคเราจะดีใกล้ๆเราจะดีใกล้ๆ เอาว้าทุกคนเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ มันไม่มีตัวเลยอ่ะ เพื่อนเรามีคิวแล้วแล้วเราไม่มีคิว เออ ไปหาคิวก่อน เฮ้ย จะกระโดดลงทำไมโอ้ สองฉันไป
skill cooldown อยู่
ตาม step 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 เลย เออ มันไม่มีตัวเลยอะครับมันเงียบแบบเงียบกิ๊บเลย เงียบกิ๊บ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แบบฟาร์มของมาอย่างฟู มีแบบ item กำหมวกมีแผ่นเกาะโอ้โห ของฟูบอกเลยของโคตรฟู แต่อยากให้เขาปรับอันเดิมมากกว่านะ แบบ ที่เขาแบบไม่เอาแบบตัวละครเพิ่มเลือดกลับมาอย่างเช่น เซนที่กด skill แล้วมันเพิ่มโล่เอ้ยไม่ใช่เพิ่มเลือดอะไรเงี้ย น่าจะเอากลับมาน่าจะ work กว่านะ ไม่มีใครจริงวะ ไม่มีใครจริงนี่
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ปาบ แต่เราต้องเปิดล่า ไม่รู้ไปไหนมาทีไรไม่มีคนที่ยิงเลย โอ้ยมันซะด้วย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
อยู่นั่นซะด้วย ล็อกเป้าหมายไว้แล้วไปไป
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไปตรงนั้น
เอ้ยมีตัว เบอร์ ไม่เราห้ามเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวมีตัวฮึบกว่าจะเจอตัว แหมกว่าจะเจอ อยู่ไหนอะ อยู่ไหน คุณอยู่ใส่ หนีมันหนีแล้วเหรอวะ
กำลังยึดคลังแสง Wipe out.
เอ้ยเอา มีไหม ไม่
skill cooldown อยู่
แปลว่าอยู่ฝั่งข้างหน้า
กำลังยึดคลังแสง
เกือบตาย พันยาเป๊บอุ้ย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  เดี๋ยวเราจะช่วยเขาไม่ทัน เอาเพื่อนตายเพื่อนโอ้ มาแล้ว
กำลังยึดคลังแสง Quadra kill. Dominating.
กำลังยึดคลังแสง
ไม่เอาไง ชิวๆอยู่แล้ว ชิวๆอยู่แล้ว
ไปตรงนั้น
ของอยู่นี่
เอาว่ะเริ่มเจอคนแล้วเริ่มเจอคนแล้วเริ่มเจอคนแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเราเริ่มเจอคนแล้ว ซื้อ skill ฮูเมอร์ไป ไปไปคนต่อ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 
กำลังยึดคลังแสง
ต่อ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  เราแบบชิวๆไงเราเป็นคนชิวอยู่แล้ว ไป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  แต่ไม่มีเก็บเสียงนะบอกไว้เลยไม่มีเก็บเสียงไม่มีเก็บเสียง โหสลิงไป เอาโหตรงนี้เฉย ชิบปั๊บ ไม่มีใคร ไม่มีใครหรอ อันนี้มันจะมีตัว ขาวขึ้นนะตุกติกตุกติก ตุกติกเหรอ หมดตี้ครับผม เอาว่ะเดือดเดือดเดือดเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว กลับมาเดือดกลับมาเดือด หมดตีหมดเลยเดือดเดือดเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว ไปตามล่าตามล่าเราต้องตามล่า ดูไปฝั่งนี้ฮึบ
skill ค้นหาและทำลายเลย
มามามาเข้ามา มาเลย บอกแล้วว่าชิวๆครับผมเป็นไง สำหรับวันนี้ขอลาก่อนบ๊ายบายครับผม